ไม่รู้
สบายดีปะลุงเบิดทุกผู้ทุกคนเนาะแล้วก็ทั้งแม่แพรพร้อม
สบายดีพี่น้อง อืม
แล้วก็ ทั้งป้าอำพร้อมเบิดทุกผู้ทุกคนแหละ
น้อย
มื้อนี้ก็ได้ลงมาจอบ
อืมน้องอันหนึ่ง
แม่น้องอำอีก
น้องอันหนึ่ง
เนาะ
ผู้ขาก็มื้อนี้แม่แพรแม่นมาเพิ่นว่าให้ลงมาผู้ขาก็ลงมาแล้วก็ดีมกดีใจหลายๆ
บ่ได้บ่บ่ได้ทำบ่ได้ว่าพูดว่าเพิ่นก็บ่ได้ทาแม่เพ่มินมาดอกหักเพิ่นก็มาอยู่เนาะหักหัก
แม่นมาอยู่
โดย
หักบ่ได้น้องเทื่อเฮาก็บ่ได้ถ่ายอะนะพี่น้อง
แม่นบ่ได้ถ่ายบางเทื่อก็ได้เขาเจ้าเปิดเพลง
โดย
อืมแม่น
แล้วเราก็บ่ได้ถ่าย
โดย
ไปลงมาเรื่อยๆอยู่ดอก
ก็ผู้ขาก็ดีมกดีใจหลายๆที่ว่ามาเห็นป้าแล้วก็เพิ่นก็เศร้าแล้วแม่แพร
อืม เช้าแล้วโอ้ยขี้เกียจ
แม่นโดย
เพิ่นก็
กินหนาได้นี่
บ่แม่นว่า เอฟ
เช้าแล้ว
บ่ให้เป็นห่วงปานใดบาดนี้
จะได้ว่าเอฟซี ว่าถ่าแต่มินมาบ่เพิ่นว่า
โดยเราก็เศร้าแล้ว
เลยเพิ่นมา
ลุงก็คือ
ตลอดอยู่
เศร้าเบิดแล้วบาดแผลเพิ่นก็ได้
เลย
หายเคราะห์หายเข็ญแล้วแม่แพรเอ้ย แล้วก็ขอขอบพระคุณทั้งแม่แพรเด้อที่ว่าเป็นห่วงลูกหลานทั้งอยู่พี่แล้วก็ขอให้หมู่
แม่น
นั่งดีๆลูกจะได้ตกไปไผ
เจ้าอยู่ดีมีแรงเด้อเบิดทุกผู้ทุกคน ทั้งพ่อใหญ่ใจดีแล้วก็ขอขอบพระคุณหลายๆให้หมู่เจ้ามีอายุมั่นขวัญยืนร่ำลูกคอยหลานเด้อร่ำรวยร่ำรวยเงินคำหลั่งไหลมาหาหมู่เจ้าปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้นเด้อ
แม่น
อาสา
สาธุ
โดย
วันนี้ก็แพตตี้มาเยี่ยมมายามถามข่าว
โดย
เช้าแล้วย่างได้แล้ว
เศร้าแล้วแม่ น้องอำ
อ
ยังยังแต่พอน้อง
ืม
ก็
อนุนยังกินข้าวบ่ทันได้ได้ซัดข้าว
มื้อนี้ก็หนาวเนาะปะลุงผู้ขาก็ได้พิงไฟปะลุง
แม่นมา
จักหนาวบ่หนาวแล้วบ่ไง
พิงไฟบ่ได้
หนาวพี่น้องอากาศ
ลมก็ไปนำดังไฟไปนำ
โดย
พอมันหนาวเลย
ลูกหลานก็เป็นหวัดเป็นไอแหน่ปะลุงมุมเมาแหน่ก็ขอโทษขออภัยนำเด้อปะ
ไปไหมลูก โอ้ย
อืม
ลุง
อากาศ อากาศมันเย็น
โดยเป็นน้ำอากาศอากาศมันเย็น
แม่นมันเปลี่ยนบ่ทันเด็กน้อยก็เป็นหวัด
โดย
มื้อนี้ก็มีแม่แพรเพิ่นฝากเงินมาให้
อ้าวเป็นสี
แพตตี้ ซื้อเฟอว่าซั่นมื้อนั้นเห็นอันแพตตี้กินเฟอแหละมันเผ็ด
สีเฟอ
แม่นบ่ลีบ่
โดย
เผ็ดอหลีบ่ลูก
ไอ้เฮ้ยหิว
เผ็ดอหลีบ่ลูก
ในช่องลุงบอยบอกลูก
โอ้บ่ลิ้นเกิบลูกมาบ่บ่บ่แม่แพ้บ่
เดี๋ยวเอาขึ้นลูกอือ
โดยได้แม่คันเพชรก็
บ่นะ
จะกินเผ็ดอหลีบ่มื้อนั้นลูก
โดยได้แม่ลูก ได้
อืม
พี่หนาว
ลูกบ่ได้เท่าใดเงินนะลูก
แม่แพ้แม่แพ้เบิ่งได้เนี่ยแม่แพ้เบิ่งได้ลูก
แม่แพ้เบิ่งนะลูกหล่ะ
แม่แพรโทรหาอีหลาหรืออีหลาโทรหาแม่แพรลูก
หลาโทรหาแม่แพ้แล้วก็แม่แพ้ก็โทรมาเลย
อื
เพิ่นขึ้น
ม
เฮ้ยขึ้นมาไหมลูก
ฮอดแม่แพ้เพิ่นว่า
เฮ็ดเอื้อยลูก
ปฏิ
คุ้มให้พ่อโทรให้
หัวทุบลงไฟเลยลูก
อืม
บ่เห็นแม่แพ้โทรมาเฮิงแล้ว
แม่แพรว่าอัน เห็นแพตตี้นะกินอัน กินเฟอมื้อนั้นเพชรเลยฝากเงินมาให้นี่ห้าร้อยบาท
เอาลูกหลาไปตีไปตี
ฝากมาพันหนึ่งแต่ปันกับแม่อ้ำคนละห้าร้อยเด้อ
โดย
อ่าปฏิสิกิสิ
โดย
สิกินอันเพออีหลีบ่ปฏิจับไหมลูกเห็นได้ลูก
อืม จับเอาลูก
จับเอาลูกละ
เห็นได้เอา
จับเอาเงินนี่
นกมือลูกละ
แต่เด้อแม่แพ้พุ่น
ขอบ
เนย
จะร่ำจะรวยเด้อ
บอกเรานะแม่ บอกเรานะแม่ จะหักเงินแล้วเอาจับเอาลูก
บ่ไม่รู้
อืม
นะครับไปเด้อเงินนะป้าสิ
แม่หับเลยเด้อเงินนั่นบอกป้านะแม่
บอกบอกบอกป้านะแม่บอกแม่แพ้นะแม่ลูก ใส่ถุงเจ้าน่ะ
บอกแม่แพ้นะใส่ถุงก่อน
เออ
เออ
โอ้ย
โอ้เพิ่นถือธงมาใส่แล้วจะบอก
สิจื นี่เนาะ
ฮู้จักเลยบ่จักนี่นะ
เบิ่ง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 เงินหลายไปแล้ว
หึ ละเมื่อเลยไปซื้ออัน
บ่มีปะลุง
ซื้อเฟอเด้อลูกเด้อพี่แน่มาหาบอกแม่แพรบอกแม่แพรได้ไหม
โอ้ธงขาดได้ลูกธงธงขาดมันสิเหี่ย
ขอบอกขอบใจแม่แพรหลายๆเด้อที่เมตตาเนาะขอให้เพิ่นมีสุขภาพเข้มแข็งแข็งแรงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บเนาะให้เพิ่นอยู่ดีมีแรงเข้มแข็งร่ำรวยร่ำรวยเพิ่นว่าถืออันเลขสองเทื่อแล้วถือบ่หลายว่าซั่น
โดย
ถามว่าฝันบ่บ่ว่าซั่นหัวหน้าบอก
ให้พ่อใหญ่ให้พ่อให้พ่อถือสิลูก
โดย แล้วก็ขอขอบพระคุณหลายๆเด้อที่
อืมให้พ่อถือก็ได้ลูก
ให้พ่อถือไปเรื่องมันสิเหี่ยนะ
ว่าแม่แพรได้ฝากเงินมาให้หลาน
สติ
โดย
ซื้อกินโรงเรียนแล้วก็มาฝากเออแล้วก็ขอให้แม่แพรอยู่ดีมีแรงเด้อที่ว่าเงินก็ได้รับแล้วแม่อำได้
เดี๋ยวแป๊บนึง
แม่อำก็ได้ให้ผู้ขาแล้วผู้ขาก็ได้รับแล้วก็ลุก <coughs> จามแล้วขอโทษขออภัยเด้อปะลุง
อืมบ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
เป็นหวัดเป็นไอผู้ขาก็ดี
อากาศมันเย็นอากาศหนาว
โดย
สติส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 ิกินอิ่มมันบอก
แล้วก็ ขอให้แม่แพรถูกหวยหลายๆเด้
สิกินยาเผ็ดๆบ่รู้ว่าสิ
อเทื่อหน้า
สิเอาแบบไรอันเผือน่ะสติ
รอบหน้าเอาตัวแม่นๆแล้วเด้อแม่แพรเด้อเอาสา
เอาบ่เผ็ด
ธุร่ำรวยร่ำรวย
อ่าถูกเพิ่นมีสุขภาพเข้มแข็งแข็งแรง
เออเบิดสุผู้สุคนทั้ง
อ่าเดินทางตลอดปลอดภัย ปลอดภัยจากโรคโควิดเนาะ
พ่อใหญ่ใจดีทั้งลุงบอยพร้อมแล้วก็ทั้งทีมงานของเพิ่นเนาะทั้งพ่อใหญ่ใจดีทั้งพัทยาที่ว่าได้มาช่วยเหลืออุปถัมภ์นำสู่ขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแรงเบิดสุผู้สุคนเด้อให้ร่ำรวยเอาสาธุ
โดย แม่น ลูก เป็นเป็นนก นกนะแม่ลูกนกดีๆลูก สาธุ
มื้อนี้ก็พร้อมหน้าพร้อมตาเนาะ
โอ้ยลูกบ่ดื้อลูกบ่ดื้อบ่ดื้อ
กับลูกผู้ค้าแล้วก็แม่มี่พร้
สติ
โ
อมแล้วก็
สติ
ดย
แม่น้องอำน้องอำ
อาย
น้องแนน
เลยน้องแนนกลับมา
โดยน้องนั้นมา
ขอให้คุณพ่อหายไวเด้อ
เลยเพิ่นหายไวๆเช้าไวๆเอาลูกหลานเป็นห่วงอยู่ทางนี้ก็ให้เพิ่นหายไวๆ
ขอให้คุณพ่อหายไวให้คุณพ่อ โทรมาหาน้องแนนเด้อ
อืม <laughs> อีหล่ามีเงินจักพันอยู่ในหั้นน่ะลูก
เพราะว่าน้องแนนก็เป็นห่วงเนาะเพิ่นเป็นห่วงพ่อเพิ่นได้ยินข่าวว่าพ่อเพิ่นอ
อ๋อ แม่น
บ่สำบายเนาะ
ยู่ บ่สำบายเนาะแล้วก็บ่เห็นพ่อโทรมาเดี๋ยวนี้
อื ม
เงียบหายไปน้องแนนก็เป็นห่วง
อืม
พ่อเราคือบ่โทรมาเพิ่นก็เลยว่าบ่จักเบอร์โทรน้องแนนก็
อืม
ก็เลยเฮ็ดหยังบ่ได้ปะลุงก็ขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแรงเด้อให้สุขภาพเข้มแข็งแข็งแรงเด้อให้มีเพิ่นมีอายุมั่นขวัญยืน
นมมือนะมัน
เงินคำกำลังไหลมาหาเพิ่นเด้อปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้นเอาสา
สาธุสา สา
ธุ
ธุ
ร่ำรวยร่ำรวยเนาะ
ร่ำรวยร่ำรวย
อืม
สุขภาพเข้มแข็งแข็งแรง
โดย
มื้อนี้อีก
สติ
องุ่น
แม่มี่ก็เพิ่นก็ฮ้องก็มาแต่ไปส่งน้องแคนแม่
สติสิไปอันบ่ สิไป
แม่น
มี่ก็
เมื่อนี่สิซื้อแวซื้อเพอหรือบ่เดี๋ยวนี้ฮะ
เพราะว่าเพิ่นไปส่งให้
บ่บ่กินแรงบ่
ลุงบอย
แม่นไม่มีไปส่งให้หักหัก
โอ้เอเอ้ยลูกเป็น
โดย
บ่เห็นเนาะลุงเนาะ
หยังลูก
ฮักบ่พ้อลุง
ลุงบ่อยู่
ลุงอยู่
ลุงเพิ่นก็ไปเวียกเพิ่นนั่นแหละ
อืมแม่นไปเวียกเพิ่น
โดย โดย
น้องน้องแคนก็อยู่กับอัน
ก็ บ่เพิ่นก็มา
น้องแม่มี่ บ่ดื้อบ่ดื้อลูก
เพิ่นก็มานอนเฮือนอยู่ดอกหั้นเนาะบ่แม่นบ่แม่นสิว่าป้าให้น้องแคนนอนคนเดียวอะนะ
แสบตาบ่
โดยเพิ่น
เพิ่นก็ได้มานอนอยู่หั้นเพิ่นยังไปเวียกเพิ่น
เพิ่นยังไปเวียกเพิ่นปะลุงเพิ่นก็
แม่นไปเวียกเพิ่น
ยังบ่ทันมาค่ำจักหน่อยเพิ่นก็มาฮอดแต่ว่าเพิ่นมาฮอดแล้วบ่จักตอนนี้ผู้
ไปใส่อันนั้นลูก หึเอ้าเอ้าเอื้อยแพทสิเมื่อปะ
จักไม่มีก็มาแต่เว้นเติบ
ข้าก็บ่ฮู้ โดย
เอื้อยแพทสิเมื่อปะนะลูก
เพราะว่ามันมีก็เนาะยามหนาวอยู่ค่ำก็หนาว
โดย
แม่นหึ
อ่ะ
อืมไปเลยอืม
แรงงน
<laughs> ที่เขาก็ยังแมลงน่ะ
สิต้มกบป่นเนาะหน่อย
หึ นอนอยู่พี่เนาะโอเมื่อกะยา
เมื่อก็อยาก
ลมกับไปน้ำควันไปน้ำไปน้ำให้ดังไฟอากาศหนาว
อยู่บ่
คือเฮ็ดแนวนั้นก็ลูก
<laughs>
น่ะ
อยู่บ่น้องเนาะอันนู้น
ดีใจบ่ได้เงินนะลูก ได้ไปซื้อหยังแน่
ดีใจบ่ลูก จักสิซื้อหยังลูกแม่แพ้เอาให้
แม่แพ้ถามมันจะซื้อหยังไงฮะ
แม่แพ้ถามว่าสิซื้อหยัง
ฮะ
บ่รู้
บ่รู้
<laughs> บ่รู้ ฮะ
บ่รู้แหละ
อืมยังบ่ทันได้ซื้อ
ยังบ่ทันได้ซื้อลูกหล่ะ
พูดลูกหลาปิ่นมึงก็ลูก
อืม เพิ่นว่ายังบ่ทันได้ซื้อว่าซั่น
อันเพิ่นถามเพิ่นเพิ่นว่าบ่ทันยังบ่ทันลุกอยู่สิซื้อหยัง
เป็นสาวแล้วแม่แพ้เอ้ยเบิ่งแหน่สิเกี้ยนขึ้นหน้าแล้วนี่นะ อืมสาวเฮ้อลูก
คันน้องเพชรใหญ่แล้วก็
โดย
สิให้ไปยามแม่แพ้แหน่ถ้าว่า
อ้าแม่แพ้
คิดฮอดบ่ลูก
แพตติสิไปบ่
แพตตี้สิไปบ่
คิดฮอดแม่แพ้บ่
สิไปเยี่ยมแม่แพ้บ่
ไว้
โดยเพิ่นว่าสิไป
ป้าดแพตติเคยเห็นบ่บัดนั้น
แพตตี้บ่ฮู้ว่าแม่แพ้อยู่ไสซับ
นั่น
เพิ่นว่าได้สิไปถือบ่แพท
อ้า เจ็บตาบ่ ฮะ
เอาเบอร์โทรเลยเนาะแพทเนาะโทรหาแม่แพ้เนาะ สิไปยามเพิ่น
แพตติกินข้าวเพลกับยังเพลเนี่ย บ่บ่ได้กินข้าวปั้นน้องแคนบ่ น้องแคนน่ะพาออกจากไปพี่น้องดีใจว่าเลยบ่แม่นพาก็ดีใจ
อืม
บ่ได้กินข้าวเพลโอ้แม่มีก็บ่จังได้สิเว้า
โดย โดย
ก็เลยไปบอกว่าลูกชายยังบ่ทันกินข้าวเพลเนาะ
ดีใจแฮง
โดย
เฮ้อลูก
ดีใจบ่สิได้ไปนอน
เฮ้อลูก
บ่ติเพิ่นเนาะเพิ่นก็เคยไปนอนน่ะนะพี่น้อง
แม่น
โดย
คิดฮอดเนาะ
แม่น
โดย
นับมื้อนับวันนี่อยากให้ฮอด ไปฮอดเราก็ดีใจได้เราก็ได้
อืม
โอ้ยโอ้ยโอ้ยลูกหละ
ขอบใจแม่แพ้อีกนะแม่ลูกสบายดีแม่แพ้ไหมน้องแนนพ่อเจ้านะ
อืม อืม
ขอบใจเด้อแม่แพ
น้องแพท
จังนาที
ตติลูก
ขอบใจแม่แพ้ลูก
อืม
โอ้เสียงเพิ่น
ใจเด้อแม่แพ้ ข้อยสิซื้อเฟอมากินสิ
ซื้อเพิ่มมากินบัด
แม่แพ้บอกว่าให้ซื้อเฟอมากินเด้อว่าซั่นเห็นนั่นกินเผ็ดมื้อนั้นน่ะเจ้าเผ็ดอะไรบ่
เพชรบ่ลุงบอยซื้อมื้อนี้
เผ็ด
โดย
บัดนี้เจ้าก็ซื้อมาเฮ็ดกินบ่เผ็ดเด้อบัดนี้เด้อเอาตัวบ่เผ็ดเด้อ
กินยำมื้อน่ะเพชรบ่แพตติมันกินยำมื้อน่ะฮะ
แซ่บบ่มื้อนั้นน่ะ
เผ็ดยังเผ็ดอยู่
<laughs>
ไม่มีไม่มีเห็ดแบบจืดๆจืดๆก็เลยว่า
ไม่ได้แค่พี่เดียวไง
อ้าว
เอ้ยจ้า
ก็ใส่อยู่พี่น้องหากใส่บ่หลายนะว่า ว่าเฮ็ดจืดๆเพื่อน้องแพตตี้ว่ะ
โดยก็
บ่แล้วบ่แล้วว่าน้องแพตตี้กินอิ่มไม่ไม่มีเลยไปเอาบักพริกเพชรใส่ใหม่อีกนะ
มาเด้อลูก
โดย ก็
เป็นได้กินเค้กน่ะ
ก็ประสาเด็กๆหั้นแหละปะ
แซ่
ขออนุญาตพี่น้อง
ลุงเพิ่นก็ได้
ลูกขึ้น
เบิดทุกผู้ทุกคน
ใจดีพี่น้อง
อยู่ดีมีแรงเบิดทุกผู้ทุกคนทั้งแม่แพทย์พร้อมเด้อทั้งพ่อใหญ่ใจดีแล้วก็ทั้งลุงบอยพร้อมแล้วก็ทีมงานลุงบอยฝากช่องลุงบอยหน่อยเด้อทั้งช่องแม่มี่แหน่
อืม เอา
ฝากช่องลุงบอยเด้อปะลุง
แม่อำแหน่
เด้
ทีมงานลุงบอยไปสุขทุกคนเด้อปะลุง
อ เด้อพี่น้องเฮาก็ขอบอกขอบใจเนาะ
แม่น
ครอบครัวลูกโคกเพิ่นก็ มาเยี่ยมมาคอยพี่น้องเอ้ย
โดย
แม่น
เนาะก็ขอบใจแม่มี่แม่มี่ก็มาตลอดครอบครัวลูกโคกก็มาตลอดพี่น้องบางเทื่อก็
โดย
แม่น
บ่ได้ถ่ายคลิปเนาะเพราะว่า
ไม่มีนะไม่มีเรามากขมือพี่น้องจ้าจะไหนนั่งอ้ำสิอู้คือมาดุเลยเถอะ
<laughs> บางเทื่อก็บ่ได้ถ่ายคลิปพี่น้องเอ้ยเขาเจ้าเปิดเพลงเนาะเฮาก็เลยบ่ได้ถ่าย แล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสแล้วก็ได้ถ่ายเนาะ
โดย
แม่น
โดย
แล้วก็ขอบอกขอบใจหลายๆแม่แพรเนาะที่เมตตาช่วยเหลือมาตลอดเนาะก็ขอให้เพิ่นมีสุขภาพเข้มแข็งแข็งแรงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บเนาะให้มั่งให้มีให้ร่ำให้รวย บ่ให้ซวยจักเทื่อเนาะมันยืนมันยืนคลิปนี้พอกันส่ำนี้พอกันใหม่คลิปหน้าจ้าสบายดี
พี่น้องสบายดี พี่น้อง
สบายดีปะลุง